วันนี้แดดดีนะคะทุกคนมาดูชวนชมต้นนี้กันจ้า วันนี้นะคะตะวันก็มีเวลาว่างนะคะ ได้มาดูชวนชมต้นนี้นะคะ ตะวันคิดว่าน่าจะมีปัญหาเยอะเลยเลยค่ะ เดี๋ยวตะวันจะรื้อรากออกมานะคะ แล้วดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าใบเหลืองทั้งต้นเลยค่ะทุกคนมาดูกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ตะวันก็จะมา รื้อรากต้นนี้ดูนะคะทุกคน ถ้าสังเกตและจะเห็นว่าต้นนี้นะคะ ใบเหลืองนะคะ ทั้งต้นเลยซึ่งมันผิดปกติมากนะทุกคนนะ เพราะว่ามันใบเหลืองข้างนึงแล้วก็อีกข้างหนึ่งใบเขียวนะคะ ดังนั้นตะวันก็เลยมีความรู้สึกว่ารากน่าจะมีปัญหานะคะทุกคน ดังนั้นวันนี้ตะวันจะมารื้อรากดูนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็อากาศดีเช่นเคยนะคะ มามารื้อรากดูนะทุกคนนะ ก่อนอื่นนะ ตะวันก็จะเอาไปเคาะดินออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ ตะวันไปเคาะดินมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า <laughs> ทุกคน ทุกรากเลยนะคะ ที่มีปัญหานะ มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ อากาศหนาว ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุตส่าห์ สร้างรากมาตั้งนานนะคะ ในที่สุดก็ ไม่รอดนะทุกคน แต่ว่านะคะ ก็ยังพอที่จะ แก้ไขได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันเนาะ ก่อนอื่นก็คงต้องทำใจตัดนะคะ ตะวันไม่แน่ใจว่าตรงตรงนี้มีปัญหาไหมแต่เดี๋ยวค่อยๆตัดไปนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ เยอะมาก บอกเลยว่าเยอะนะคะ อย่าไปเสียดายนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเห็นแบบนี้นะคะ ถ้าจะรักษาชีวิตนี้ก็คือต้องตัดเลยนะ ดูค่ะ แบบนี้ก็คือ เน่านะคะนี่ โอ้ อาการหนัก แต่วันทำช้าไปค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศช่วงนี้ค่อนข้างเย็นค่ะ แต่ว่าวันนี้อุ่นแล้วก็แดดออก ตะวันก็เลยเลือกที่จะทำวันนี้นะคะ โอ้สุ ทุกคนเอ้ย นี่นะคะ ถ้ามีสีดำนี่คือต้องเฉือนออกหมดเลยนะคะ เป็นทุกรากเลยอะทุกคน โอ้สุดยอดเลย ตะวันคิดว่าคง บ้านตะวันคงไม่เหมาะที่จะปลูกชวนชมจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ ปีนี้บ้าน ปีนี้ตะวันไม่ได้ขนต้นไม้เข้าในบ้านเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าฮีเตอร์คงเอาอยู่ แต่ว่าตะวันคิดผิดนะทุกคนนะ คิดผิดมากจริงๆค่ะ ดู ดำๆนี่คือเน่านะทุกคนนะ อย่าไปเสียดายนะคะ ชวนชมเป็นอะไรที่แบบ เขาสร้างรากใหม่ได้นะ แต่ว่าจะต้องใช้เวลานานหน่อย กว่าตะวันจะได้มาขนาดนี้ก็ สามสี่ ปีแล้วทุกคนนะ มาจบเอาปีนี้ มาดูกันว่าตะวันจะซ่อมได้ไหมนะคะทุกคน ทำใจลำบากมากเลยนะ เวลาที่ต้องมาตัดอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะ สำหรับคนที่รักแล้วก็ปลูกเข้ามานะคะ แต่ก็ตัดเพื่อรักษาชีวิตนะทุกคนนะ ถ้าไม่ตัดก็คือ ไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าเราจะมีรากดีด้วยนะคะ เห็นไหมทุกคนสังเกตว่า นะคะ ใบเหลืองรากจะไปเยอะเห็นไหมคะ นี่รากจะไปเยอะเห็นไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่านี่ตรงนี้ใบเขียวนะคะ ทุกคนใบเขียวนะ รากตรงนี้ดีอยู่นะคะ แต่ตะวันจะตัดให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันมันไม่เน่าเยอะนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เน่านะนี่ แต่ว่ามันต้องตัดออกแหละ เห็นไหมคะ ยังดีอยู่เลยค่ะ รากเส้นนี้คือดี แล้วใบก็เขียว ดังนั้นนะคะ ทุกคน ถ้า บ้านของ อ่า เพื่อนๆนะคะ บ้านของเพื่อนพี่นะคะ ทุกคน ที่ปลูกชวนชมนะ แล้วเห็นสังเกตนะคะ ใบเริ่มเหลืองนะ ให้ ให้สังเกตดีๆนะคะ ให้สังเกตดีๆ เพราะว่า มันก็เป็นได้หลายกรณีเนาะ หนึ่งก็คือรากมีปัญหานะคะ แบบนี้นะ อีกแบบหนึ่งก็คือน้องขาดน้ำนะคะ ทุกคน หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ เรารดน้ำเยอะเกินไปค่ะ ของตะวันนี่รากมีปัญหาก็เนื่องจากว่าอากาศมันเย็นมากนะคะ แต่ว่าตะวันเห็นแล้วล่ะว่าความเย็นจะมา แต่ว่าตะวันคิดว่ามันเย็นไม่นานนะ อาทิตย์หนึ่งตะวันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะทุกคน ซึ่งแบบว่าทำร้ายต้นไม้ของเราเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็แบบเป็นบทเรียนอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องป้องกันนะทุกคนนะ ความเย็นนะคะ เพราะว่าชวนชมเป็น คือมันจะสั่นตลอดเลยเนาะ คือชวนชมเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบความร้อนนะคะ ชอบความร้อนแต่เขาไม่ชอบความเย็นนะ โอ้ ตรงนี้นี่เยอะเลย ต้องคว้านนะคะทุกคน สีดำๆนี่ เห็นไหม ต้องคว้านนะคะ ตะวันก็ไม่อยากค่อยอยากจะ อันนี้โตเท่าไหร่ โอ้ ดูสิคะ สุดยอดเลย นี่นะคะ เป็นการเรียนรู้ที่แบบราคาแพงมากๆทุกคน ต้นนี้ตะวันรักมากๆเลยนะ แล้วเป็นอะไรที่แบบ เป็นกับต้นที่เรารักด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นกับ คือก็รักทุกต้นนั่นแหละ ใช่ไหม คนปลูกต้นไม้ก็จะรักทุกต้นนั่นแหละ แต่ว่า ต้นนี้อยู่กับตะวันมาตั้งแต่เริ่ม เริ่มเลี้ยงใหม่ๆเลยนะคะ ปีแรกๆที่ตะวันย้ายมาอยู่อเมริกานะทุกคน มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะผูกพันหน่อยนะคะ แบบคล้ายๆกับว่าเรามาปีแรกแล้วเราก็เลี้ยงต้นนี้เลยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกผูกพันนะทุกคน ดูสิ มันต้องคว้านเข้าไปนะคะ สีดำนี่ก็คือ เขาจะมีเชื้อนะทุกคนนะ ต้องคว้านเข้าไปเลยค่ะ เอาออกให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือนะ ถ้าเราจะรักษาเราก็ต้อง เราก็ต้องทำค่ะ นี่ เอาออกให้หมดเลยนะคะ สีดำๆนะ แล้วก็มาแต่งแผลค่ะ คือจริงๆอ่ะ ตะวันรู้นะ มีดตะวันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันต้องแบบว่ามีดใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ว่าตะวันไม่มีนะทุกคนนะ ก็ได้แบบนี้ มีดต้องคม อุปกรณ์ต้องสะอาดค่ะทุกคน เพราะว่าต้นชวนชมอ่ะ เวลาเราใช้มีดใช้อะไรอ่ะ มันสามารถติดกันได้นะคะ อันนี้หลังจากที่ตะวันใช้แล้วนะคะ ตะวันก็จะต้องไปทำความสะอาดนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมคะ จากที่แบบรากแบบเต็ม เต็ม ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่รากนี้นะคะ <laughs> เหลืออยู่รากเดียวนะทุกคนนะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ แต่ว่าก็โอเคนะคะ สงสัยตะวันต้องรื้อทุกต้นละมั้งเนี่ย เพราะว่าเหลืองเกือบทุกต้นเลยนะคะ โอเคนะ ดูแล้วก็ก็ปกติแล้วนะคะ ส่วนใบเหลืองเนี่ย เราจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะคะ แต่ว่าก็แนะนำให้เอาออกนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวเขาจะคายน้ำเยอะนะคะ แต่ถ้าถ้าไม่ออกเขาก็หลุดร่วงอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเราเปลือยรากออกแล้วนะ เราก็ร่วงอยู่ดี แต่ว่าตะวันจะเอาออกเพื่อความเรียบร้อยนะคะทุกคน เพื่อความเรียบร้อยนะ เรามาดูกันว่า เราจะสามารถรักษาชีวิตน้องได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็คงไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะ ถ้าสมมุติว่า เพราะว่าตะวันจะทายานะทุกคนนะ หลังจากที่ตะวันทำตะวันตัดรากไปแล้วนะคะ ตะวันจะทายาเอาไว้ให้แห้ง ตอนนี้เดือนกุมภานะคะ ต้นเดือนกุมภานู่นแหละค่ะ เดือนมีนา ตะวันถึงจะเอาลงปลูกนะคะ เพราะว่าจะต้องให้แน่ใจนะว่าน้องแห้งแล้วจริงๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่แห้งก็จะเน่าต่อได้นะคะทุกคนนะ ส่วนยาที่เราจะทานะคะ ก็ทาควรที่จะเป็นยาพวกอะไรนะที่เขาใช้กันที่เมืองไทย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยู่ต่างประเทศอย่างตะวันนะคะ ตะวันก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน มันก็จะรักษาด้วยนะคะนี่ แล้วก็อ่าคล้ายๆกับเป็นยาเร่งรากด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้สิ่งที่คุณมีนะคะ อย่างเช่นปูนแดง ปูนแดงก็ใช้ได้นะทุกคนนะ หรือบางบางคนตะวันเห็นเขาใช้ปูนซีเมนต์นะแต่ในกรณีที่เป็นแบบนี้ก็ควรที่จะเป็นปูนแดงเนาะนี่แหละค่ะ ถ้าเราทำช้ากว่านี้ <laughs> ตะวันก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องเสียน้องไปนะคะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะเซฟได้แล้วล่ะค่ะ ทุกคน ก็ถามว่าสวยมากไหม มันก็ถ้าเทียบกับของคนอื่นที่เขามีแบบต้นสวยๆ มันก็ มันก็ไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ว่าจะมีคุณค่าทางจิตใจทุกคน ก็อย่างที่บอกค่ะ ต้นนี้ตะวันเลี้ยงมาประมาณสามปีกว่าๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ตะวันปีแรกๆที่ตะวันเริ่มมาอยู่อเมริกานะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะมีคุณค่าทางใจกับตะวันมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้ย กำลังงามเลยนะ ปีที่แล้วคือแบบกำลังทำรากสเต็ปสอง <laughs> กำลังจะแบบโอ้ย น้องสวยมากอะไรแบบนี้นะคะ จนมาแบบเออ ตะวันพลาดเองแหละ ตะวัน ตะวันไม่รอบคอบนะคะ คิดว่าน้องคงจะสู้ได้นะคะ เพราะว่าตะวันเปิดฮีเตอร์เข้าไป ด้วยนะคะ เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะทุกคน แต่ว่า ฮีเตอร์ก็ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเลยนะคะ ก็ต้องมาทำแบบนี้ค่ะ <laughs> เข้าปากนะ ยางคมๆ จริงๆต้องใช้กรรไกรนะ แต่ว่าตะวันไม่ ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วยนะคะ ก็เลยใช้มีดเนาะ คุยมาตั้งนาน โอ้ ใกล้จะเสร็จแล้วนึกถึงกรรไกรทุกคน เป็นนิซี่แหละเนาะ มันก็จังแบบว่า เราไม่ได้เตรียมกรรไกรมาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นบ่ ใกล้แล้วเลยเนี่ย มาฟังตะวันจมเนาะ โอ้ แต่ว่ากิ่งอะไรดีหมดนะเนี่ย เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ นี่เป็นยังไงล่ะ และแล้ว เราก็ได้ตัดรากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตะวันจะมาทายานะ ท่านี่ก็คือท่าไหรอบเลยเนาะค่ะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ แต่ต้องมั่นใจว่า คุณตัดออกจนหมดนะคะ แล้วเวลาตากน่ะ ตากในที่ร่มนะคะทุกคน อย่า อย่าไปตากแดดเด้อ ตากไว้ หนึ่งเดือนพุ่นละเนาะค่ะหนึ่งเดือน เอาจนให้แน่แน่ใจพุ่นละว่า อาการเน่านี่หายไปเนาะค่ะ อย่าไปใจร้อนอย่าไปใจเร็วว่าแห้งนิดๆหน่อยๆก็ลงปลูกอย่าอย่าอย่าเฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะตะวันเคยเสียต้นไม้ไปแล้วเนื่องจากใจร้อน รักมากอยากลงปลูกกลัวน้องเหี่ยวเนาะค่ะคันเหี่ยวให้ปล่อยเหี่ยวไปเลยเนาะค่ะ ปล่อยให้เหี่ยวไปเลย เพราะว่าอย่างน้อยเราก็รักษาชีวิตน้องได้เนาะค่ะบ่แม่นว่าเห็นน้องเหี่ยวแล้วก็ อยากฟ้าวเอาลงปลูกจั่งซี้นะไม่ใช่เด้อทุกคนเด้อ จะต้องแบบว่า ต้องให้มั่นใจว่าแห้งอีหลีเนาะค่ะต้องให้มั่นใจว่าแห้งจริงๆเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ตะวันคือทายาแล้วเด้อนี่ ทายาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นตะวันก็จะเอาไป ตากในร่มนะคะซึ่งก็เป็นโรงเรือนของตะวันนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ อ่าของอันว่างอยู่เนาะค่ะพวกปุ๋ยพวกอัน ดินเนาะค่ะตะวันก็จะไปว่างไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะให้น้องแห้งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือการ รักษาชีวิตของต้นชวนชมเด้อทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตะวันนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ